ค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาในเบรกที่2นะคะ เราพูดถึงตอนช่วงก่อนนี้พูดถึงสารคอเลสตรัมน้ำนมแรกจากแม่สู่ลูกวัคซีนกระตุ้นภูมิต้านทานจากธรรมชาติ ที่ทำลายเชื้อโรคทั้งแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสรวมทั้ง สารพิษต่างๆ นะคะแบบเฉพาะเจาะจงต่อชนิด ของสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยนะคะที่ร่างกายเคยได้รับสารอาหารกระตุ้นภูมิต้านทานที่ดร.บอกว่ามันมีตัวเด็ดอีกที่จะมาช่วยได้เนี่ยนะคะดร.ยุ้ยมันคือ
ค่ะ
อะไรคะต่อไปเนี่ยคะ
ก่อนจะไปถึงตัวเด็ดตัวถัดไปอ่ะยุ้ยอยากเล่าเรื่องคอลอสตรุมให้ฟังอีกรอบอีกหน่อยนึง
โอ้โหอย่างนี้ทุกทีเลย <laughs> ค่ะ
เพราะว่ายุ้ยอ่ะเป็นคนที่ศึกษาเรื่องมะเร็งแล้วก็จริงๆแล้วยุ้ยมีคนไข้มะเร็งในมือแบบเยอะมากค่ะประมาณ 2,000 รายใน 20 ปีที่ผ่านมา
2,000 ราย
ใช่ถามว่าแบบ มันก็เจอทุกรูปแบบแหละพี่เปิ้ลถึงจุดหนึ่งที่มนุษย์เราเหมือนกับว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วคือคนไข้อาจจะแบบรับเคมีต่อไม่ได้หรือ ฉายแสงไม่ได้หรืออยู่ในตำแหน่งที่ผ่าไม่ได้
หลายราย พี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็มันก็เป็นการเขาเรียกว่าประคับประคองในสไตล์หนึ่งบางคนก็โชคดีแหละพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่คราวนี้ยุ้ยก็เลยพูดที่พูดอย่างนี้เพราะว่ายุ้ยศึกษาเรื่องมะเร็งกับสโตรกมานานมากคราวนี้ในคอลอสตรุมเนี่ยมันมีสารอยู่ตัวหนึ่งค่ะมันชื่อแลคโตเฟอริน แลคโตมันก็ย่อมาจากมันก็แปลว่าน้ำนมนั่นแหละ แลคโตเฟอรินเนี่ยเป็นมีบทบาทสำคัญมากค่ะในการต้านมะเร็งแล้วก็การร่วมบำบัดที่สำคัญแลคโตเฟอรินผ่านเยื่อหุ้มสมองได้อยู่ในน้ำนมแรกนี่แหละ นักวิทยาศาสตร์สนใจค่ะการเอาแลคโตเฟอรินมาเป็นตัวนำพายาฆ่ามะเร็งค่ะเพื่อที่จะเข้าไปในสมองและไขสันหลังเพราะมะเร็งสมองในบางคนน่ะมันอยู่ในตำแหน่งที่ผ่าไม่ได้ค่ะต่อให้ใช้ Gamma Knife Operation เนี่ยบางคนก็ขนาดใหญ่เกินไปแล้วบางทีมันอยู่ตรงกลางเลย นักวิทยาศาสตร์ก็เลยสนใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย เราเอาแลคโตเฟอรินเป็นตัวนำพาตัว ฆ่ามะเร็งเข้าไปดีไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการนำแลคโตเฟอรินเนี่ยมาช่วยรักษาร่วมค่ะกับการให้เคมีบำบัดแล้วก็การฉายแสงในผู้ป่วยมะเร็งเพื่อให้เราอ่ะแบบใช้เคมีน้อยลงหรือว่าฉายแสงน้อยลงเขาเรียกว่าเอา immunotherapy หรือภูมิต้านทานบำบัดเข้ามาร่วมกับแผนปัจจุบันแบบนี้ทำให้ลดปริมาณการให้เคมีบำบัดและการฉายแสงลงได้อันนี้เป็น concept ใหม่ในอนาคตด้วยนะ
โอ้โหตื่นเต้นไหมคะคุณผู้ชมคะคือดร.ยุ้ยหาช่องทางให้พวกเรามีความหวังขึ้นนะคะมาหาทางกระตุ้นภูมิต้านทานกันดีกว่าค่ะจริงๆแล้วดร.ยุ้ยยังมีสารอื่นอีกใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วตัวกระตุ้นภูมิต้านทานอ่ะมันมีเยอะแหละพี่เปิ้ลแต่ว่าคราวนี้เราอยากจะเลือกตัวที่มัน
ค่ะ
เขาเรียกว่าตรงกับสถานการณ์แล้วก็ตัวที่มันเด็ดจริงๆตัวแรกที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะก็คือ colostrum ซึ่งมันกระตุ้น CD4 กับ CD8 ในงานวิจัยเลยนะคะตัวที่2ที่จะเล่าเนี่ยมันใกล้ตัวมากเลยพี่เปิ้ล
ค่ะ
สารสกัดมะขามป้อมมา
สารสกัดมะขามป้อม่
ใช
สารสกัดมะขามป้อมที่เป็นลูกๆ
แต่ว่าเมืองไทยไม่มีนะ คือเขาขายเป็นลูกหรือเป็นแห้งแต่ว่าสารสกัดมา ยุ้ยก็ไม่เข้าใจเขาไม่ได้มันนำมาขายใช่
เขาไม่ได้ทำเขาอาจจะเห็นว่ามัน
มันหาได้
หาได้เป็นลูกสดๆนะคะก็เจอตามตลาดสดแต่นี่คือสารสกัด
ค่ะ
มะขามป้อม
ใช่อ่ะ
ค่ะ
คือในมะขามป้อมเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมันสูงกว่าส้มตั้ง2เท่าเนี่ย คราวนี้สมมติว่าเราเอาวิตามินซีสังเคราะห์มาแล้วก็มา ผ่านเครื่องแยกสารที่เรียกว่าโครมาโตกราฟีเราก็จะเห็นกราฟมันขึ้น peak หนึ่งว่าวิตามินซีนะแต่ถ้าเราเอามะขามป้อม มาแยกสารเราจะเห็นว่าไอ้ตัวกราฟที่ขึ้นมันเยอะมากเลยหลาย peak มากเลยแปลว่านอกจากวิตามินซีมันยังมีสาร1 2 3 4 5 6 10อะไรเงี้ย ที่เราไม่รู้จักชื่อมันด้วยซ้ำไป
ในมะขามป้อม
ในผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะอย่าง acerola cherry ที่มีวิตามินซีสูงก็เหมือนกันค่ะถ้ามันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเวลาเรามาดู peak มันก็จะเจอ peak วิตามินซีขึ้นมาและที่เหลือมันก็จะเป็นสารอื่นๆที่มันสามารถที่จะทำงานร่วมกับวิตามินซีทำให้วิตามินซีเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นตัวยุ้ยเองยุ้ยก็จะชอบค่ะในเรื่องของ วิตามินซีที่มาจากธรรมชาติมากกว่าการสังเคราะห์ซึ่งเวลาเข้าเครื่องแล้วมันขึ้นแค่วิตามินซีอย่างเดียวแบบนี้
ดร
พูดถึงวิตามินซีใช่ไหม
ค่ะพูดถึงวิตามินซี
ก็ต้องพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบวิตามินซีค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฮังการีนค่ะได้ Nobel Prize ยุ้ยไม่แน่ใจว่ายุ้ยจะอ่านนามสกุลท่านถูกหรือเปล่าเนาะดร.โรเบิร์ต จอร์กลีใช่เปล่าไม่รู้ Gyorgyl เขาเป็นคนที่ค้นพบวิตามินซีดร.โรเบิร์ตประกาศว่า วิตามินซีจะทำงานได้ไม่ดีถ้าขาด วิตามิน P ซึ่งท่านก็ไม่รู้ว่าวิตามิน P คืออะไรแต่ท่านบอกว่า มันจะทำได้ดีมันต้องมีวิตามิน P ด้วย ตอนหลังมนุษย์เรามาพบว่าวิตามิน P ที่ดร.โรเบิร์ตพูดก็คือสารตระกูลโพลีฟีนอลค่ะซึ่งเป็น สารเคมีในพืชที่มันเจอในพืชหลายชนิดแล้วมะขามป้อมมีเยอะมากเลย แล้วก็เป็นสาเหตุว่าทำไมไทยทำเราเลือกที่จะเอาวิตามินซีจากมะขามป้อม มาเป็นตัว กระตุ้นภูมิต้านทานเพราะว่างานวิจัยมันเยอะ
นะคะก็ได้คำตอบตอนนี้เลยค่ะเราจึงเลือกวิตามินซีจากธรรมชาติมะขามป้อมมีงานวิจัยที่กระตุ้นภูมิอะไรบ้างนะคะดร.คะ
เอางานวิจัยที่ตีพิมพ์แล้วนะในวงการแพทย์ก่อนนะงานวิจัยที่ตีพิมพ์แล้วของมะขามป้อมในทางการแพทย์มีฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ ฤทธิ์ต้าน HIV ไวรัสแก้ไอต้านอักเสบปรับสมดุลความดันโลหิตค่ะยับยั้งการกลายพันธุ์ไม่ให้เซลล์ดีกลายเป็นเซลล์มะเร็งต้านอนุมูลอิสระต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารปรับสมดุลคอเลสเตอรอลปกป้องตับ และไตจากอันตรายจากสารพิษ ปกป้องหัวใจและหลอดเลือด อันนี้เป็นงานวิจัยทางฝั่งแพทย์ตะวันตก แต่ยังมีแพทย์แผนไทยด้วยนะ
โอ้ ค่ะ
อายุรเวชตำรับไทยบันทึกแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าบันทึกเนาะฤทธิ์ฝาดสมานแก้ท้องเสียแก้โรคบิด ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน อันนี้คุณสมบัติวิตามินซีและขับลมปวดกระเพาะช่วยระบาย
อือหือ
ช่วยเรื่องโลหิตจาง ถุงน้ำดีอักเสบอาหารไม่ย่อย แล้วก็ปัญหาทางเดินปัสสาวะและที่ชอบมากค่ะ มะขามป้อมในตำรับไทยใช้ในหอบหืดและภูมิแพ้
โหมากมายเลยนะคะฟังแล้วแบบอยากกินเลยอะ <chuckles> เอาไว้ดูแลตัวเองนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะเรื่องราวที่เราพูดกันมาก็สามารถติดต่อ
อยากกินไหม หรือสนใจมะขามป้อมของไทยทำ
นะคะค่ะก็สอบถามเข้ามาได้เลยที่
ค่ะ
Line @TopShopping นะคะวันนี้ก็เวลาของเราก็หมดแล้วเราสองคนจะต้องลาไปแล้วแต่ช่วงนี้เป็นช่วงของ เทศกาลปีใหม่ค่ะเราก็จะมีของแจกวันนี้แจกอะไรนะคะดร.
จากตัวที่เราพูดนี่แหละ
แจกตัวที่เราพูดนี่แหละค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะวิตามินซีจากมะขามป้อมค่ะ
วิตามินซีจากมะขามป้อมนะคะนี่ค่ะเราก็แจกทุกออเดอร์เลยนะคะ
สูตรนี้เป็นมะขามป้อมสกัดแล้วผสมวิตามินซีเพิ่ม
ค่ะ ค่ะก็ใครสั่งออเดอร์มาทุกออเดอร์เราก็จะแจกนะคะ
ตัวซองค่ะตัวซอง
ตัวซองจะแจกตัวนี้นะคะ <laughs> ค่ะอย่างที่บอกนะคะสนใจ
ใช่ <laughs>
Line @TopShopping นะคะถามกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะอันนี้ที่แจกกันนี้ก็ด้วยความรักและห่วงใยจาก Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวยสุขภาพดีแบบท็อปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะพบกันตอนต่อไปค่ะ